สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากโชว์รูม PB รถบ้านเกรด A นะครับมาเจอผมก็ต้องรู้สิครับวันนี้ผมต้องเอารถราคาโดนราคาดีจับต้องได้มาอีกแล้วครับวันนี้มีคิวของตัวมิตซูนะครับผมไททันนะครับเป็นของตัวเบนซินนะครับเครื่อง 2.4 นะครับปี 2012 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับราคาเนี่ยถ้าได้ฟังจะขนลุกแน่นอนเพราะว่ามันถูกและดีด้วยอ่ะก่อนจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้างมาดูรอบคันก่อนครับมาครับคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับสีเสือนี่บอกได้เลยว่า กิ๊บมากครับผมด้านนี้ ไฟด้านหน้าเนี่ยผมชอบมากครับคือจริงๆด้วยความว่าไททันเนี่ยหน้ามันเหมือนกับดาร์ธเวเดอร์ คือถ้าเป็นของตัวอเมริกาเนี่ยรุ่นนี้ขายดีสุดๆเลยผมบอกเลยครับผมนี่ครับตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับผมเป็นตัวล้อกระทะนะครับด้านนี้นะครับก็จะมีของตัวนี่คือเอกลักษณ์ของตัวไททันเลยครับจะมีตัวนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยเหตุผลที่เขามีรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมครับคือเวลาเราขึ้นของหรือว่าลงของเนี่ยมีตัวนี้จะเป็นตัวเกี่ยวเป็นตัวจับเป็นตัวยึดซึ่งมันจะสะดวกมากในการที่ว่าเราจะขนของประมาณนี้ครับ ด้านนี้ครับเนี่ยด้านท้ายก็มี กระบะ liner พร้อมใช้ ที่เปิดประตูเขาเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นแบบอย่างนี้ แต่ของตัวมิตซูไททันจะเป็นแบบอย่างนี้ ง่ายดีครับ คือบอกผมลืมบอกไปคันนี้นะครับผมตั้งราคาอยู่แค่ 169,000 บาทเท่านั้นเองยังไม่พอครับถ้ามาจาก YouTube นะครับจองนะผมลดอีก10,000เหลือที่ 159,000 ซึ่งคันนี้ยังไม่พอครับตัวนี้ทำฟรีดาวน์ได้ด้วยเพราะมันจัดได้เต็ม และก็ยังไม่พอครับยังมีแถมนะครับบริการรถฉุกเฉินให้ฟรีอีก1ปีเต็ม ถ้าผ่อนต่อเดือนคันนี้น่าอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณ 3,000 นิดๆซึ่งมันถูกมากเลยครับถ้าเอาไว้ใช้ทำหากินผมว่าคันนี้โดนแน่นอนอ่ะมาดูกัน นี่ครับ เราพันนี้และขอบอกครับเมื่อกี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเครื่องเงียบดีไหมครับนี่ครับเครื่องเนี่ยจะสังเกตว่าเสียงเครื่องของที่ออกมาจากห้องเครื่องเนี่ยเงียบมาก บอกเลยว่าเงียบมากเดี๋ยวผมจะเปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับผมหน้าเครื่องให้ดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อลืมบอกไป คันนี้นะครับติดแก๊ส LPG นะครับของ Versus นะครับผมแล้วก็ตัวถังแก๊สเนี่ยทำเป็นตัวครอบนะครับอยู่ตรงทางด้านท้ายรถอย่างสวยงามเลยนะครับผมมีแท้งกันให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหัวฉีดเนี่ยมันเป็นแก๊สแบบหัวฉีดซึ่งแบบหัวฉีดนี่ถ้าติดเองก็น่าอยู่ประมาณสัก คร่าวๆนะประมาณสัก 20,000 กว่าบาทครับผมซึ่งตัวนี้ เขาติดให้แล้วหมายถึงว่าเราก็ไม่ต้องไปจัดการทำอะไรแล้วเขาติดแก๊สให้เรียบร้อยแล้วเราสามารถจะใช้น้ำมันก็ได้แก๊สก็ได้แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับผมนี่ครับ ของตัวเครื่องเขาบอกได้เลยครับสภาพเป็นอย่างนี้นี่ครับแก๊สหัวฉีดด้านนี้เลยติดมาอย่างดีเลยครับผมซึ่งคนบอกเฮ้ยแล้วถ้าแก๊สมันอันตรายไหมผมขอบอกอย่างนี้ครับคือจริงๆของตัววาล์วแก๊สถ้ามันติดแบบหัวฉีดเนี่ยปลอดภัยมากๆครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบกับการที่เราต้องใช้น้ำมัน แก๊สเนี่ยมันประมาณสัก LPG ก็ประมาณสัก11 บาทต้นๆน้ำมันตอนนี้ดีเซลก็ประมาณ20 บาทกว่า ตัวนี้ประหยัดกว่าเป็นประมาณ 2-3 เท่าตัวเอาไว้ซื้อมันเป็นยามก็ได้ครับจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่เราเลยนะครับผม มาดูกันครับ ด้านนี้ ภายในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของตัวกระจกนะครับผมเป็นของตัวอัตโนมือนะครับผม มือหมุนนะครับผมด้านนี้นะครับส่วนตัวกระจกนะครับก็จะเป็นของตัวกระจกแมนนวลเหมือนกันแน่นอนนี่มันแมนนวลนี่ก็ต้องแมนนวลแน่นอน มาดูกันครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นของตัวติดตั้งนี่ครับปุ่มแก๊สด้านนี้นะครับกดด้านนี้นะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียว ถ้าเรากดตัวด้านนี้เข้าไปปุ๊บ กดค้างไว้ครับเห็นนะก็จะมีไฟขึ้นนี่สามารถเตรียมตัวใช้แก๊สแล้วนะครับผม ด้านนี้นะครับ ตัวนี้แอร์เย็นเจี๊ยบบอกได้เลยครับถ้าเกิดคุณลูกค้าได้เห็นเนี่ยจะบอกคันนี้แอร์เย็นมากเลย พวงมาลัยจับกระชับมือครับผม นั่งสบายครับสูง177โปร่งสบายแน่นอนครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับผมบอกได้เลย
หากเมื่อไรที่เธอต้องการใครหรือ
ก็ถ้าสมมุติเอาไว้เป็นรถของตัวใช้งานผมว่าคันนี้ราคาย่อมเยาวและถูกมากๆเลยยังไงนะครับถ้าเกิดสมมุติชอบคลิปนี้นะครับชอบรถคันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดรถสวยคันต่อไปเพราะว่าผมบอกก่อนนะครับรถทุกคันที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถบ้านหมดเลยมือเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าครับมีแค่อย่างละคันในโชว์รูมถ้าเกิดชอบรีบโทรมานะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้โชว์รูมผมอยู่ตรงซอยรามคำแหง159นะครับติดกันเลยนะครับเลยมานิดเดียวครับเห็นโชว์รูมเขียวๆ PB รถบ้านเกรด A เปิดทุกวันเลยครับผมมาไม่ถูกยังไงโทรมาหานะครับผมชื่อบอสนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ